ช่วงคลิปเด็ดกูรูผู้รู้
อ่าอาจารย์ครับ โซลาร์เซลล์ฮะ Mono กับ Poly ตัวไหนราคาแพงกว่ากันครับอาจารย์
ครับ โซลาร์เซลล์ Mono ราคาแพงกว่า เนื่องจาก เทคนิคการผลิตเทคโนโลยีในการผลิตเนี่ยมันเป็นการผลิตต้นทางนะครับ คือในการผลิตแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย วัตถุดิบในการผลิตเนี่ยใช้ Mono มาก่อนนะครับและหลังจากนั้นเป็นเหลือเศษก็ ไปผลิตเป็น Poly ก็อย่างนี้ครับทำให้ Mono ราคาแพงกว่า แล้วก็ในการ ที่ราคา แผงโซลาร์เซลล์ เขาจะ ใช้หน่วยคิดกันเป็นวัตต์ นะครับอย่างเช่นแผ่น หนึ่งร้อยวัตต์นะครับ สมมุติว่า Mono ราคาวัตต์ละ สามสิบสองบาท ร้อยวัตต์ก็เท่ากับ สามพันสองร้อย ส่วน Poly ราคายี่สิบแปดบาท ร้อยวัตต์ก็ราคา สองพันแปดร้อย นี่ยกตัวอย่างนะครับที่จำนวนมากก็ราคาอย่างนี้ ครับ